พี่แจ็ค หนูได้ยินเสียงอาม่าร้อง อาม่าอยู่กับใครก็ไม่รู้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ต้อยติง
พี่แจ็ค หนูได้ยินเสียงอาม่าร้อง อาม่าอยู่กับใครก็ไม่รู้
ฮะ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
มึงทำอะไรอาม่ากู
อาแจ็คแล้วต่อยอาโจ๊กทำไมเนี่ย
ก็
อาโจ๊กอีมานวดให้อาม่า อาม่าปวดมากเลย โอ้ย มาอาต้อยติ่งมานวดอาม่าแทนมาลูก
กูบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ามึงอย่ามาเจอกูอีก
มึงยังไม่ชินกับนิสัยกูไหม?